ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตานะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด
อันนี้จะเป็นน้ำมันที่เอาไว้ลงน้ำที่ฝ่ามือของเราโดยเฉพาะ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หมอปุณก็ได้มาสัญจรนะครับ ที่จังหวัดระนองนะครับ ก็คือ
คุณโบนะคะต้องขออนุญาต
เอ็น ที นะครับ ศูนย์รับสร้างบ้านหนูศรีซัพพลายนะครับ จังหวัดระนองนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศค่อนข้างดีนะครับ ด้วยพื้นที่จังหวัดภาคใต้ โซนภาคใต้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกเหมือนอากาศ
ที่บูชาใส่บาตรนะคะได้สามวัน
อากาศร้อนก็จริงนะครับ แต่ก็จะมีฝนตก อยู่บ่อยๆ
ครบสามวันปุ๊บใช่ไหมให้
นะครับ อากาศดีมากๆนะครับ
คืออยากจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ในวันถัดไป
งั้นเดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะครับว่า
แล้วก็ทำบุญใส่บาตรทีละครั้งให้กรวดน้ำด้วยบท
ทุกๆคนมาจากที่ไหนกันบ้าง
กรวดน้ำด้วยบทนี้จะสำคัญมากมันจะเชื่อมกับเส้นลายมือไม่ว่าจะทำบุญทำทานอยากให้กรวดน้ำด้วยบทนี้
ครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับผม
มาจากกระเปอค่ะ
เท่านั้น แล้วก็กรวดน้ำแบบ
กะเปอ
สตูล
ห้ามกรวดน้ำ
กะ
ฮะ
กรวดน้ำไม่
เปอ
กะเปอร์
ตกโลก
ครับ
แก้ยังไงสามแรกเอาไปจาก
ติดตามเพจเหรอครับ หรือว่ามีคนแนะนำ
มันเป็นการตัดกรรมถอนของอดีตดวง
ติดตามเพจเพื่อนติดตาม
อ๋อโอเค
ของไม่ได้สำคัญ
เหมือนเขาไปบอก
เราต้องทำบุญเติมบุญให้กับตัวเรา
แล้วก็เลยมา นะครับได้ศึกษาก่อนหน้านั้นไหมครับ
หลังจากครบสามวันแล้วสัปดาห์ถัดไปหรือวันต่อๆ
ได้ศึกษาหรือเปล่า
ดูบ้างค่ะ
ไปอยากทำบุญให้กับใคร
ติดตามดูบ้าง
ดูบ้าง
สมมติว่าวันนี้จะทำให้กับพ่อแม่ก็คือพ่อแม่คือแยกเลยวันนี้จะทำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็คือเจ้า
แล้วก็ ยังไงถึงตัดสินใจมาครับ
เชื่อแหละ <laughs>
กรรมนายเวรแยกเลย
เชื่อแหละ
มีความเชื่อ
การของมันเลย
โอเคโอเคครับ
ค่ะโอเค
ครับ ครับ พี่ขออนุญาตสอบถามครับมาจากที่ไหนเอ่ย
ดวงเปิดแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์จะแนะนำหลังจากนี้วิธีรักษา
มาจากในตัวเมืองค่ะระนอง
ตัวเมือง
เส้นลายมือ
ใช่ค่ะ
ติดตามเหรอครับ
เจ็ดถึงสิบสี่วันเส้นจะขวางแล้ว
ใช่ค่ะเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำ
ให้ค่อยลอกออก
ใช่
ก็คือเจ้าของบ้าน
ลองน้ำมันทาน้ำมันมะพร้าว
เจ้าบ้าน
อ๋อโอเค
หรือ baby oil
<chuckles>
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ซักผ้าล้างจานอาบน้ำเป็นการลงน้ำหรือแช่น้ำนานๆก็คืออยากให้เส้นเป็นยา
นี่ก็จะเป็นการบอกหลังสักนะครับโดยการบอกรายละเอียดว่าต้องเสริมดวงยังไง
ทุกครั้งเลยเวลาอาบน้ำซักผ้าล้างจานทำที่ให้ทำแบบนี้คือเจ็ดวัน
ปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ต้องรักษาเส้นยังไงนะครับ
อืม แล้วก็ อีกหน้าหนึ่งให้
เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตสอบถามครับ มา มาจากไหนครับผม
ที่อะไร
ครับ
อ๋ออยู่ในเมืองนั่นแหละมามาอยู่ที่ระนอง
อยู่ในเมือง ติดตามเหรอครับ หรือว่ามีคนแนะนำ
ไม่ใช่ อ๋อติดติดตามอยู่อะค่ะ
ติดตาม โอเคครับ วันนี้สักไปแล้ว เดี๋ยวโชว์มือหน่อย นี่เป็นคนแรกนะครับ
<chuckles> อืม
โอเคครับ
โอเค
จากการได้ดูดวงแล้ว จากการได้สักไปแล้ว มีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจค่ะ <chuckles> ดีใจโชคดีค่ะ
ดีใจเนาะได้มาเนาะติดตาม ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแอดมินต่อเลยครับ
แล้วไหว้ขอพรพ่อหลักเมืองศาลหลักเมืองจังหวัดที่เราอยู่ปัจจุบันจุดธูปเก้าดอกขอพรเขาแล้วก็ไหว้ทำบุญกับคนที่มันสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำด้วยบทที่
เหรอ อ่ะ
โอเคอันนี้ก็มารอนั่งดูดวง
ให้เขา
ครับขออนุญาตสอบถามมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ มาจากในเมืองค่ะ
ในเมืองติดตามเหรอครับ
ค่ะ
หรือว่า
ติดตาม
ติดตามนานหรือยังเอ่ย
ค่ะ ติดตามเมื่อรอบที่แล้วที่มากับบุรี แล้วก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อ๋อ
แล้วก็เลยว่ารอ พอเห็นมาที่นี่ก็เลยรีบมา
ยังไงถึงแบบเหมือนมีมีการชอบสายมูอยู่แล้วหรือ
เหมือนมีน้องคนหนึ่งไปทำมาแล้วก็ดีขึ้น
ติดตามอยู่แล้วครับ อ๋อชีวิตเขาปรับเปลี่ยนดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ ก็เลย
ก็เลย
ก็จะก็จะทำด้วย
โอเคครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่เจ้าของบ้านนะครับ ก็ได้ประสานไปที่เคยสักไปแล้วนะครับ
ใช่
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างครับ ที่จะก่อนก่อนที่จะสัก
ก่อนจะสักแย่มากบริษัทเกือบจะต้องปิดตัวแล้วก็ก็รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่สักครับช่วยได้เยอะ
โอเคครับวันนี้มาถึงบ้านแล้วซ้ำไหมครับ
ดีขึ้นเยอะ คิดว่าซ้ำอีก
คิดว่าซ้ำโอเคครับฝากถึงคนที่กำลังลังเล
<laughs> อืม
ที่กำลังตัดสินใจอยู่
ไม่ควรลังเลนะครับสักผมสองรอบนะครับเสริมมาก็รู้สึกดีการงานงานเข้าเยอะมากจนทำไม่ทันเลยครับตอนนี้บริษัทฟื้นตัวเร็วมากจากที่ว่าจะต้องปิดมาเจออาจารย์หมูก็ดีขึ้นเยอะครับถ้าว่าลังเลนี่ไม่ต้องลังเลเลยครับ
โอเคครับ ครับเอ่อนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากบริษัทนะครับ เดี๋ยวฝากชื่อบริษัททำเกี่ยวกับอะไร
อ๋อครับ บริษัทก็เป็นศูนย์รับสร้างบ้านนะครับเป็น one stop service ออกแบบเขียนแบบแล้วก็รับก่อสร้างครบวงจรในจังหวัดระนองและจังหวัดข้างเคียงครับ
ครับ
เป็นศูนย์รับสร้างบ้านหนูศรีซัพพลายนะครับ
หนูสีซัพพลายอ๋อ เมื่อกี้ผมอ่านถูก
อ่าเข้าไปติดตามทางเพจได้นะครับผลงานเราจะลงไว้เยอะมากครับ
<laughs> อือฮึ
การันตีเรื่องคุณภาพงาน
ก็คือเป็นการรับสร้างบ้านซ่อมแซมด้วยไหมครับ
ไม่ได้รับ
ไม่ได้ไม่ได้รับซ่อมแซม
อ่ารับสร้างอย่างเดียวครับ
แล้วก็เหมือนมีการออกแบบให้
ออกแบบเขียนแบบรวมทั้งเอกสารกู้เอกสารขออนุญาตทุกอย่างเราทำให้หมดแค่มาที่เราที่เดียวจบ
อ๋อ การติดต่อส่วนราชการก็ดำเนินการให้
ใช่ เราดำเนินการให้หมด
รวมอยู่ในนั้นนะครับ
รวมทั้งธนาคารนัดธนาคารอะไรมาให้หมด
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวฝากเบอร์นิดนึงครับ ที่จะติดต่อ
ครับเบอร์ติดต่อศูนย์หกสองหกสี่หนึ่งสี่สองแปดเจ็ดครับ
โอเคครับน่าโอเคครับสำหรับใครที่กำลังอยากสร้างบ้านนะครับ โซนทางภาคนี้นะครับ ติดต่อพี่พี่
ยุทธิศักดิ์ครับ
พี่ศักดิ์
อ่าพี่ยุทธิศักดิ์
เอ่อ ได้เลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากถึงการทำบุญนะครับ ทำบุญทำอย่างไรทำอย่าให้เกินตัว ให้ครอบครัวและตัวเองเดือดร้อน เงินห้าบาทสิบบาทก็ทำบุญได้เหมือนกัน ฝากให้คนที่กำลังเริ่มสร้างบุญ สร้างกุศลเพื่อเพิ่มเติมบารมี การนั่งภาวนาการสวดมนต์นั่งสมาธิก็เป็นบุญได้เหมือนกันครับ ยังไงนะครับ ก็ทางดวงก็ค่อนข้างที่จะไม่ลำบากมีเขาเรียกเหมือน เราเป็นคนที่มีเงินมีทรัพย์ด้วย นะคะ
ปีเกิดวันนี้ขอเปิดดวงเศรษฐีขอให้มีแต่ความสำเร็จค่ะ อธิษฐานเพิ่มเติมได้ สาธุค่ะครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดบารมีค่ะ
ครับ หลายๆคนนะครับ ถามว่าเข็มนะครับ เปลี่ยนไหมนะครับ ถุงมือใส่ถุงมือไหมนะครับ การสักลายมือของหมอปุณนะครับ เปลี่ยนเข็ม เปลี่ยนปลอกเข็ม เปลี่ยนหลุมสีนะครับ ทุกคนนะครับ ซึ่งในขณะที่สักนะครับหมอปุณก็จะลงอักขระลงคาถา เพื่อการถอนของตัดกรรมถอนสิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะครับ ปรับจักระในร่างกาย ปรับการเงินการงาน กระตุ้นเติมเต็มปรับจิตใจ การเงินการงานความรัก ปรับให้ทุกอย่างนะครับ
อันนี้เจ็บอ๋อจะสักอันนี้อยู่ ใช่อันนี้อันนี้ทนทนอันนี้ทนได้ค่ะอันนี้ทนได้
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับผม
ค่ะ
สัก สักไปแล้ว
สักแล้ว
สักไปแล้ว สักลายมือ สักยันต์มงคลเศรษฐีทุกอย่างนะเมตตาด้วยพนมมือหนะครับ
สักหมดเลย ค่ะทุกอย่าง ค่ะ ที่แบบนี้เจ็บไหม
พนมมือพนมมือหนะครับอ่า
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะ หลายๆคนมาถามว่าเจ็บไหม
เจ็บไหมก็คือ
ถูกไหม เนาะก็หลังจากได้ได้ดูดวงแล้ว
เบากว่าเบากว่านะ
หลังจากได้ดูดวง หลังจากได้สักทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อันนี้เจ็บกว่า
เจอหมอปุณแล้ว มีมีความรู้สึกยังไงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกคนที่กำลังติดตาม
ความรู้สึกใช่ไหมของตัวเองมันติดตามหมอบุญอยู่แล้วแล้วอยากเจอหมอบุญอยู่แล้วเป็นคนที่ศรัทธาอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
ก็รู้สึก
<laughs> โอเค ไม่ต้องพูดก็ก็ก็รู้แล้วนะครับ นะ โอเคครับ โชคดีครับ ครับ ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ